สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูเหรียญเสมาครึ่งองค์รุ่นไตรมาส 61 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองสตะนะครับ เนื้อทองสตะจัดสร้าง999เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับ ดูจากด้านหน้า ผิวเนื้อทองสตะ เป็นผิวที่ เนื้อเป็นเนื้อที่ค่อนข้างสวยนะครับเนื้อทองสตะดูขอบตัดของเหรียญนะครับ เหรียญเสมาครึ่งองค์ไตรมาส 61 อายุก็2 ปีนะครับเหรียญทองสตะจะมีโค้ดกำกับด้านหลังนะครับสอเสือนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะสอเสือ บ่งบอกถึงเนื้อของเหรียญนั้นๆนะครับแต่สำหรับเหรียญ ทองแดง ผิวไฟเหรียญทองแดงนี่จะไม่มีบอกนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองสตะนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามครับเหรียญนี้สวยงาม กำลังเป็นที่นิยมเช่นกันนะครับ จริงๆแล้วเหรียญหลวงพ่อก็เป็นที่นิยม เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับได้รับความนิยม นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู เหรียญทองเหลือง เนื้อทองเหลืองเสมาครึ่งองค์เนื้อทองเหลืองนะครับ ไตรมาส 61นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับก็จะมันวาวมีเส้นสายฝนอยู่หน่อยนะครับมีเส้นสายฝนอยู่หน่อย ครับ ก็เนื้อทองเหลืองนี่ก็ จัดสร้าง 1,999 เหรียญนะครับ 1,999 เหรียญ เนื้อทองเหลืองจะไม่มีโค้ด สัญลักษณ์กำกับเนื้อนะครับจะไม่มีโค้ดสัญลักษณ์กำกับเนื้อ นะครับ สวยงามครับเหรียญนี้สวยงามมากๆรุ่นสำหรับรุ่นไตรมาส 61 นี้นะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปเราไปดู ทองแดงผิวไฟ นะครับ ทองแดงผิวไฟก็ด้านหน้าก็จะมีเส้น เสี้ยนสายฝนเช่นกันนะครับเส้นเสี้ยนสายฝนเช่นกัน ก็ 3-4 เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดจากการคาดการณ์นะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะครับ แต่จากการดูเบื้องต้นน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อทองแดงมันปู ทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงลมมันปู ทองแดงลมมันปูจัดสร้าง 2,999 ครับทองแดงผิวไฟก็จัดสร้างเท่ากันนะครับ 2,999 เหรียญนะครับ จากการดูเบื้องต้นก็จะมีตำหนิที่จะให้ ทุกคนได้ดูเบื้องต้นนะครับมีชัดๆก็สามารถดูด้วยตาเปล่าได้นะครับไม่ต้องใช้กล้อง ก็เดี๋ยวเราจะพาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมนิดนึง นี่นะครับ อยู่ตรงซุ้มนะครับตรงซุ้ม จะมีรอยสะกิดเล็กๆตรงนี้นะครับตรงซุ้ม นะครับ นะ ดูนะครับเห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเหรียญอื่นว่ามีเหมือนกันไหมนะครับ ไปดูทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟมีเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ตรงซุ้ม นะครับ ก็ จากขีดเล็กๆนี้ก็เราสามารถสันนิษฐานได้ว่า น่าจะเป็น บล็อกเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นบล็อกเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูทองเหลืองว่าจะมีเหมือนกันหรือเปล่าแต่น่าจะมีนะครับน่าจะมี เนี่ยครับเป็นรอยสะกิด เล็กๆเนี่ยครับ จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญ นะครับสำหรับเนื้อที่ผมพาดูนะครับจะมีนะครับ สำหรับเนื้อบนๆขึ้นไปผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูทองสตะ ทองสตะนะครับ เนี่ยฮะทองสตะก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงซุ้มนะครับตำแหน่งเดิมเลย นะครับ ทองสตะ ก็จะสรุปได้ว่า สามเนื้อนี้ก็จะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับก็คือ ทองสตะ ทองแดงผิวไฟ ทองเหลืองแล้วก็ทองแดงลมมันปูนะครับ จะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ สวยงามมากๆครับอนาคตเหรียญหลักแน่นอนครับ อนาคตเหรียญหลักแน่นอนสำหรับเหรียญไตรมาส61หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับ ไตรมาส61ครึ่งองค์นะครับ สำหรับ ไตรมาส61นี่นะครับจะมี2พิมพ์นะครับ จะเป็นเสมาครึ่งองค์นะครับแล้วก็เป็นเหรียญนั่งพานนะครับจะมี2พิมพ์ นะครับ ก็จำนวนการจัดสร้างก็ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวต้นคลิปผมจะขึ้นใบรายการที่จัดสร้างให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิป การชมความสวยงามของเหรียญ ไตรมาส61หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคลิปต่อไปนะครับ